เอ่อชื่อบุภาทิพย์แช่มนินนะคะ เป็นผู้ประสานงานของกลุ่มรักเขาชะเมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการสืบเนื่องในเรื่องของการที่ที่เอ่อเป็นการปฏิบัติการหลังจากที่เราฝึกอบรมให้ครูนอกระบบนะคะ เนื่องจากว่าเรามีครูนอกระบบจังหวัดระยอง ยี่สิบห้า คน แล้วก็ ยี่สิบห้า คนนี้ค่ะ เราได้ทำแบบสำรวจ เราก็ค้นพบว่าครูนอกระบบของจังหวัดระยองอะค่ะต้องการสมรรถนะหลักเนี่ยก็คือเรื่องของจิตวิทยาพัฒนาการเด็กนะคะ แล้วก็สมรรถนะย่อยก็คือเรื่องของการสร้างนิเวศการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอ่อเอาหัวข้อเหล่านี้ค่ะมาออกแบบโดยทำร่วมกับทางวิทยากรแล้วก็ครูนอกระบบอะค่ะว่าโจทย์ก็คือหนึ่งก็คือให้เขาเนี่ยใช้กิจกรรมเดิมที่เนื้องานองค์กรเขาทำอยู่เดิมนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องไปคิดใหม่เนาะสองเนี่ยลองทบทวนดูค่ะว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปเนี่ยสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับเรื่องของการสร้างกิจกรรมได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ปฏิบัติการกับกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบสาม คนนะคะที่เป็นน้องๆเด็กๆเอ่อหลายช่วงวัยนะคะหลายช่วงวัยก็ได้มาเรียนรู้กันโดยที่ครูนอกระบบก็จะออกแบบฐานการเรียนรู้ของตัวเองค่ะตามเนื้องานที่ที่ตัวเองทำค่ะก็ได้ออกมาเป็นสี่ฐานนะคะฐานในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของ เอ่อสิทธิไม่ว่าจะเป็นสิทธิของเด็กข้ามชาติ หรือว่าการ ทำยังไงถึงจะไม่บูลลี่กันนะคะโดยองค์กรมูลที่ แอล พี เอ็น ที่เป็นครูนอกระบบของเรานะคะหรือว่าบ้านทอฝันที่ทำเรื่องของคนไร้บ้านก็มาออกแบบให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของคนไร้บ้านนะคะแล้วก็ยังมีของชุมชนสำริดนะคะ ก็อยู่ในอำเภอเมืองที่ระยอง อันนี้ก็คือ เป็นกลุ่มที่ครูนอกระบบมาสอนเรื่องของการทำเรื่องงานหัตถกรรมนะคะงานฝีมือเรื่องของริบบิ้นเหรียญโยนทานนะคะแต่ว่าก็เอาเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปเนี่ยเอาไปเอามาปรับใช้นะคะแล้วก็รวมทั้งสมาชิกของรักเขาชะเมารวมมิตรนะคะที่เอามัดย้อมมาสอนในการถ่ายทอดกับเด็กๆค่ะ จริงๆหลังจากที่เรามีเวทีให้การเรียนรู้ไปอ่ะ เราก็ได้มีการเออสอบถามกันนะคะเป็นการสรุปบทเรียนสั้นๆว่าได้เอาไปปฏิบัติการใช้ยังไงบ้าง ซึ่งหลายคนก็ เอาไปใช้กับคนใกล้ตัวนะคะตาม
อันนี้เป็นที่เราฟัง
เอ่อตามหรือว่าบางคนก็เอาไปใช้กับเด็กข้างบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าอยากให้สมรรถนะเหล่านี้ค่ะ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของครูนอกระบบแต่ละคนนะคะ แต่เรื่องของการประเมินความรู้เนี่ยย้อนกลับไปที่ตอนที่เราทำเวทีฝึกอบรมอะค่ะ เราได้มีการ pre-test post-test ในเรื่องของก่อนและหลังในในในความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยานะคะ มุมมองต่อการมองเด็กนะคะ รวมทั้งเรื่องของ การสร้าง สภาพนิเวศการเรียนรู้ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นี่หลังจากที่เราได้มีปฏิบัติการไปอะค่ะ เราก็จะมีการถอด บทเรียนนะคะว่าเขาได้เอาเนื้อหาของสมรรถนะเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการทำกิจกรรมอย่างไร แล้วก็เออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็จะมีเรื่องของการถอดบทเรียนกันด้วยค่ะ อย่างกิจกรรมของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะให้ครูนอกระบบเป็นคนออกแบบในเรื่องของกิจกรรมที่เขาจะถ่ายทอดด้วย เพราะนั้นเขาก็ได้เอาสมรรถนะที่เขาเรียนรู้เนี่ยมาออกแบบงานของเขาเองค่ะ อันนี้เราถือว่าครูนอกระบบได้มีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติการค่ะ
ป้าอย่างป้าเสียงดังชอบดุ ถ้ามาเข้าโครงการนี้ก็ปรับตัวเองให้เสียงเบาลง และอารมณ์อารมณ์ก็
อารมณ์เย็นลง
ก็อารมณ์ก็เย็นขึ้นอ่ะ เป็นคนอารมณ์ร้อน ผงผาง ด่าด่าเลยดุดุเลยแต่ก็มาเข้าโครงการนี้ก็เอออารมณ์ดี
มันมันเหมือนกับเรา ปรับของเราจิตใจของเราได้อะ
คือปรับตัวเราเองได้ขึ้น
เออเราปรับตัวเองได้คือพอมาอยู่มาอยู่ตรงจุดนี้มาเข้าโครงการนี้แล้ว เหมือนกับว่า พี่ต่อยอ่ะเขาเป็นเขาเป็นหัวหน้าของเราเนี่ยเขาแนะนำให้เรามาที่แรกเราก็ไม่ทำ เพราะมันไม่ชอบเรื่องแบบนี้พี่ไม่ชอบแบบชอบทำงานแบบใช้แรงงานอะไรแบบนี้นะพี่ต่อยแกก็บอกว่าแกเป็นคนแรงเป็นคนรุนแรงมาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแกจะปรับสภาพได้อะไรได้นะมาที่แรกก็เราก็ใส่ ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าเอาอบรม และพอพี่ต่อยเขาให้มาช่วยมาอบรมที่ อ่าแหลมแม่พิมพ์อ่ะ แล้วเราเข้ามาเข้าโครงการแบบเนี้ยเหมือนกับว่ามันสอนให้เราอ่ะเป็นคนใจเย็นลงได้
ครูนอกระบบ ของเราเนี่ยมีความหลากหลายนะคะ บางท่านเป็นประชาสังคม บางท่านเป็น เอ็น จี โอ ที่ทำงานในพื้นที่ บางท่านก็เป็นแกนนำชุมชนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสังคมควรจะยกย่องคนเหล่านี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะให้เรื่องของการศึกษาเนี่ยไปเอ่อ คิดถึงแต่เรื่องของคุณครูในระบบอย่างเดียว ซึ่งครูนอกระบบเหล่านี้ค่ะ ก็ทำเรื่องของการศึกษาบนฐานชุมชนอยู่ในพื้นที่ตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็คือคิดว่าในเรื่องของการปฏิบัติการเนี่ย การที่เปิดโอกาสให้ครูเหล่านี้ค่ะ ได้มีโอกาสในการปฏิบัติการบ่อยๆ ก็จะเป็นการเพิ่มทักษะให้กับครูนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นโยงไปถึงนโยบายอะคะ
นโยบายแน่นอนวันนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องขององคาพยพทั้งหมด มันก็ต้องโฟกัสไปที่เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการเนาะ อย่างแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำยังไงคะกระทรวงศึกษาธิการถึงจะทำให้การศึกษามีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ ไม่ไม่ได้อยู่ในช่องใดช่องหนึ่งอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าถ้ากระทรวงศึกษาเองอ่ะเห็นความสำคัญของการเรียนรู้นอกห้องเรียนแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับรองรับรองเป็นเป็นเหมือนกับที่เวลาในระบบอะค่ะ มีเรื่องของการรับรองสิทธิสถานะเรื่องการศึกษานะคะ ทั้งครูแล้วก็เด็กนอกระบบเนี่ยก็จะได้รับการยกระดับมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายการศึกษาควรจะเปลี่ยนนะคะค่ะ